สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO Toys นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงานจากค่าย SEGA นะฮะจากเรื่อง Demon Slayer นั่นเองตัวนี้ก็คืออุซุยนั่นเองนะฮะจะเป็นพระเอกภาคจากอนิเมะภาคล่าสุดนั่นเองอันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนะครับอันนี้เป็นด้านข้างนี่อันนี้เป็นด้านหลังอีกด้านหนึ่งนะฮะแล้วก็ด้านบนกับด้านล่างโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามานี่ตัวในกล่องนะฮะอันนี้คือจะมีเป็นพลาสติกหุ้มเอาไว้นะครับนี่อันนี้ก็คือมีพลาสติกหุ้มเอาไว้แบบนี้ตัวนี้นะครับการนั่งของเขาจะไม่เหมือนกับชาวบ้านเขานะฮะคือตัวนี้เขาจะนั่งเป็นแบบชันเข่าขึ้นมานี่ชันขาขึ้นมาข้างหนึ่งแบบนี้นะฮะตัวนี้ก็คือจะมีตัวปลอกแขนเป็นสีทองนะฮะสองข้างอันนี้ตัดสีออกมาได้ชัดมากเลยเสื้อเนี่ยจะออกเป็นแบบเสื้อคล้ายๆเสื้อกั๊กนะฮะตัดแขนออกนี่โชว์กล้ามบึกๆให้ดูนะฮะตัวกางเกงก็จะเป็นชุดปกติรองเท้าจะมีเป็นสีเลือดหมูนะฮะที่ขาทั้งสองข้างที่บนหัวก็จะมีผ้าคาดผมแล้วก็จะมีเป็นจงอยลงมาไล่มาอย่างนี้แล้วก็มี สีที่ตานะฮะหน้าคมผมขาวนี่ประมาณนี้เลยตัวนี้ที่มือเนี่ยเขาก็จะมีเล็บสลับสีกันนะฮะจะเป็นเขียวกับสีออกแดงนะฮะสลับสีกันเลยตัวมือถือข้าวปั้นข้าวปั้นอีกข้างหนึ่งวางไว้เหมือนออกลมที่พื้นเลยนะฮะแบบนี้นี่รายละเอียดประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราหมุนให้ดูดีกว่าอ่ะชึบนี่ตัวนี้ก็คือมันจะนั่งเป็นแบบเหมือนชันขาขึ้นมามันก็คือจะขยับได้ค่อนข้างอิสระนะฮะตัวขาตัวนี้จะไม่ได้ฟิกว่าต้องอยู่ท่านี้หรืออยู่ยังไงกันนะฮะก็คือจะประมาณนี้แหละนี่นี่เราหมุนให้ดูนี่ชึบนี่ตัวนี้นั่งค่อนข้างมั่นคงนะฮะจะไม่ค่อยจะไม่เหมือนหงายหน้าออกมาเท่าไหร่รายละเอียดโอเคเลยตัวนี้ทีนี้ความสูงของตัวนี้นะครับมันจะอยู่ที่สิบเอ็ดเซนนี่ตรงนี้ถึงปลายผมอยู่ที่สิบเอ็ดเซนนะฮะความสูงสูงขึ้นมาอีกนิดนึงจากตัวก่อนๆหรือตัวอื่นๆนะฮะนี่โอ้ยตัวนี้เท่มากเลยอืมอ่านี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เราเอามารีวิวในวันนี้นะฮะกับงานของ SEGA นั่นเองกับตัวกินข้าวปั้นจาก Demon Slayer นะฮะใครชอบลายนี้ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันวันนี้เราก็เอามารีวิวให้ดูที่ช่องของ OHHO Toys ของเรานั่นเองถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ